ต่างชาติแห่เคาท์ดาวน์ในเมืองไทย ทั้งคนไทยและต่างชาติ ต่างเดินทางเข้าเมืองไทยเพื่อฉลองปีใหม่ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ต่างชาติแห่เคาท์ดาวน์ในเมืองไทย ทั้งคนไทยและต่างชาติ ต่างเดินทางเข้าเมืองไทยเพื่อฉลองปีใหม่ โดยในอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเคาท์ดาวน์กันในประเทศไทย โดยในเดือนธันวานี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติต่างเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยเฉพาะมาท่องเที่ยวในภาคเหนือของประเทศไทย ที่ในตอนนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นของภาคเหนือ ซึ่งการที่ชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย ก็มีอยู่หลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือนสุดท้ายของปี ที่มีการจัดกิจกรรมที่คึกคักหลายกิจกรรม จนส่งผลให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ชาวต่างชาติเดินทางมาเยือนมากที่สุดในโลกในปีนี้ โดยททท.คาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การท่องเที่ยวภายในประเทศไทยจะคึกคักมากเนื่องจากเป็นช่วงที่คนไทยเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาเพื่อเยี่ยมญาติพี่น้อง และถือโอกาสเดินทางท่องเที่ยวไปพร้อมกัน ส่งผลให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศไทยประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ล้านคน ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านคน และสร้างรายได้ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ส่งผลให้มีรายได้รวมทางการท่องเที่ยวทั้งสิ้น ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสี่ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในเทศกาลที่นักท่องเที่ยวตั้งตารอ ก็คือกิจกรรมเคาท์ดาวน์ในเมืองไทย โดยต่างชาติที่เคยมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้ว ต่างก็ประทับใจในความสวยงามของกิจกรรมเคาท์ดาวน์ที่จัดขึ้น ณ ไอคอนสยาม และมีชาวต่างชาติบางคนที่ยังไม่เคยเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย เมื่อได้เห็นความงดงามของงานเคาท์ดาวน์ที่เต็มไปด้วยพลุไฟจำนวนมหาศาลที่จัดขึ้นณไอคอนสยามนั้น ทำให้พวกเขาต่างก็อยากเดินทางมาลองสัมผัสกับประสบการณ์เคาท์ดาวน์ในประเทศไทยดูสักครั้ง โดยในประเด็นนี้นะครับได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับกล่าวว่า การเคาท์ดาวน์ที่บ้านเกิดของฉันดูธรรมดาไปเลย เมื่อฉันได้เห็นกับพลุจำนวนมหาศาลที่ถูกจุดในประเทศไทย หวังว่าฉันจะเดินทางจากอิตาลีเพื่อไปสัมผัสกับมันในสักครั้ง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมืองไทยน่าอยู่มาก ฉันอยากไปในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การเคาท์ดาวน์ที่ประเทศไทยดูดีจริงๆ น่าเสียดายที่ฉันต้องพักอยู่ในห้องของฉันในวันเฉลิมฉลองปีใหม่ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สุดยอดมาก เป็นดอกไม้ไฟที่สวยงามมาก คำทักทายจากญี่ปุ่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดอกไม้ไฟสุดวิเศษ สวัสดีปีใหม่กับคุณและครอบครัวของคุณ ปีหน้าหวังว่าจะได้ไปดูดอกไม้ไฟที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เมืองไทยดูน่าทึ่งมาก วิดีโอกำลังสนุกกับวันส่งท้ายปีเก่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเคยไปกรุงเทพประมาณ สองถึงสาม ครั้ง รู้สึกพลาดมากที่ฉันไม่ได้ไปงานเคาท์ดาวน์ในกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า มันสวยมาก ดอกไม้ไฟจำนวนมหาศาลที่ถูกจุดขึ้นบนท้องฟ้า มันเกินจินตนาการของฉัน ช่างเป็นวัฒนธรรมที่ทรงพลัง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเคยไปเที่ยวที่ประเทศไทยหลายครั้ง ฉันชอบชายหาดของประเทศไทยมาก แต่ฉันไม่เคยท่องเที่ยวในวันปีใหม่ของประเทศไทย มันคงเป็นงานที่จัดได้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้งานใดๆของประเทศไทยแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า My Love Thailand สวัสดีปีใหม่จากฮ่องกงประเทศจีน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เราจะไปฉลองปีใหม่ด้วย ฉันมาจากเนปาล ชโยกับทุกๆคน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยเมืองกรุงเทพสวยงามมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สวัสดีปีใหม่ ฉันดูคุณจากญี่ปุ่นเสมอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กรุงเทพคือสถานที่ที่ดีที่สุดในการดูดอกไม้ไฟ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันไม่ได้ไปที่นั่น แต่วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คงจะสนุกน่าดู ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง และประสบความสำเร็จในปีใหม่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หาดป่าตองภูเก็ตปี สองพันสิบเก้า ใครยังจำได้ไหม มันวิเศษมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันจะได้ไปที่ไอคอนสยามและออกไปข้างนอกริมแม่น้ำเพื่อชมดอกไม้ไฟทั่วทั้งเมือง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนที่อยู่ในไอคอนสยามมันเยอะมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ดินแดนสุดพิเศษที่ต้องไปเยือนเมื่อมีโอกาส ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยน่าสนุกมาก ฉันหวังว่าฉันจะได้ไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า Amazing Thailand แดนแห่งความสุข ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่เคยเห็นการจัดงานเขาดาวแบบนี้ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยพลุ บนพื้นเต็มไปด้วยผู้คน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นการเขาดาวริมแม่น้ำที่สวยมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า สถานที่สุดพิเศษ ผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ ต่างเดินทางมารวมกันที่จุดเดียว เพื่อฉลองปีใหม่ร่วมกัน นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่า ประเทศไทยมีการจัดกิจกรรมเขาดาวได้สวยงาม และยิ่งใหญ่มาก ดอกไม้ไฟจำนวนมหาศาลถูกจุดขึ้นบนท้องฟ้า และชาวต่างชาติที่ไม่เคยมาเขาดาวที่ประเทศไทย ก็หวังว่าพวกเขาจะได้มาเที่ยวในประเทศไทย ช่วงเทศกาลเขาดาวให้ได้ในสักครั้ง และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ